นี้ ริกน่าจะเป็นวันแห่ง rock and roll นะ
ก็หวังว่านะ เดี๋ยวนี้พวกเฮลเฮลหายไปจากการประมูลหมดแล้วล่ะ ไม่มีอะไรจะปึงปังไปมากกว่าความสนุกอีกแล้ว
งั้นมาโยกมาคลึงให้กับวันนี้กันดีกว่า
Bad to the bone เลวบริสุทธิ์จ้ะ
ปกติฉันจะโดนเหน็บว่าแต่งตัวเวอร์มาประมูลตลอด แต่ว่าเรื่องจริงก็คือฉันยังไม่ได้แต่งตัวตามที่จัดเลย วันนี้ฉันจึงตัดสินใจว่าเออร์ซูล่าจะจัดเต็ม
พ่อด้วยกล้องพวกเนี้ย ผมจะขยับการประมูลขึ้นไปอีกระดับ ดูนี่เลย วันนี้เราจะทำวิดีโอ Locker Find แบบ Extreme
ที่สุดขีดอย่างเดียวก็คือมันดูงี่เง่าขนาดไหน พูดจริงหมวกนี่มันทำให้ผมดูอ้วนไหม
เชื่อผมพ่อ นี่จะกระจายทั่วเน็ตแน่ Extreme
นี่มันเรื่องอะไรเนี่ยเหรอ
ผมใส่หมวกอยู่
ฉันเห็นกล้องแต่คิดไม่ออกว่าเพื่ออะไร
ผู้ซื้อตู้เก็บของสุดขีด
พวกคุณเป็นผู้ซื้อห้องเก็บของสุดขีดทุกครั้งที่เจออยู่แล้ว โดยซื้อห้องเก็บของที่ปัญญาอ่อนที่สุด
นี่เป็นวันดีที่จะเป็นตากล้อง สบายดีไหมเออร์ซูล่านี่
เออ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 มันใกล้ไปนิดนะ
เป็นอะไรไปเออร์ซูล่า extreme ไปเหรออา
เอาละทุกๆคนขอต้อนรับสู่การประมูลในเช้าวันนี้ในนามของ Storage Mart เรามีบัญชีคงค้างอยู่ เราจะผ่านประตูเข้าไปยังห้องเก็บของตัดกุญแจออก มองข้างในแล้วเดินผ่านไป ห้ามแตะต้องอะไรทั้งสิ้น ห้ามเข้าไปในห้อง เงื่อนไขของการประมูลเหมือนเดิม เงินสดเท่านั้น ทุกคนพร้อมไหม
พร้อม
ไปเลย
หน้าคุ้นๆทั้งนี้
หมวกของคุณต้องสุดขีดแน่เลย กระจกนี่ กระจกนี่สุดขีด นี่ เห็นห้องนี้ยัง บ้าเอ้ยเห็นประตูนี่ไหมเกิดอะไรขึ้นในนั้นวู้นั่นสุดขีดเลย
เอาละเยอะข้างนอกมาเยอะข้างในกันดีกว่า เอาดู
สาวบางคนมาปาร์ตี้ในนี้น่าจะบอกให้ ไม่มีปาร์ตี้ไหนเหมือนปาร์ตี้ในห้องเก็บของที่สกปรก เฮ้บูธพวกนั้น rock and roll จริง ๆ เลย
ไม่เอาวะริก
<laughs>
ขยะทั้งนั้นเลย ผมน่าจะควบกิจการบางอย่างที่วอลสตรีทนะเนี่ย เสียเวลาชะมัดเด้อ
คนคนนี้ชอบของชั้นสูงกว่านี้จริงๆ นี่เป็นตุ๊กตาแฟชั่นชั้นสูง ของที่อยู่ในนี้เป็นที่ชื่นชอบ แต่ว่าไม่ได้รับการดูแล แย่หน่อยนะ
ว้าว นี่เป็นห้องที่แย่สุดขีดเลย พ่อคิดว่าไง เฮ้ อะไรอยู่ข้างหลังนั่นน่ะ
โต๊ะไง
พวกคุณดูกันอย่างดีสุดขีดหรือยังฮะ
ใช่
โอ้โห
นี่อาจจะเป็นการซื้อที่มีเหตุผล
นั่นดูไม่สุดขีดเลยอ่ะพ่อ
เอาแล้วนะเริ่มเท่าไรกันดี สุดๆมาเลย สุดขีดว่าเท่าไร ยังไงร้อยสองร้อยสามร้อยหนึ่งพันโอ้โหสิบ
เอาไปเลยสิบ
โอ้ยตายสิพ่อ
ก็ให้อ่ะ สิบมีใครเพิ่มไหมสิบว่ายังไงยี่สิบห้าขยับอีกหน่อยขอบคุณมากเลยห้าสิบแล้วขอบคุณเอาหกสิบไปกันต่อเจ็ดสิบสู้ไหมแปดสิบไปแล้วเอามาทำไมนี่กล้องนี่แปดสิบเอาเก้าสิบแล้วเอาหนึ่งร้อยถ้วนๆโอ้โหหนึ่งร้อยสิบไปกันต่อหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วสู้ไหมหนึ่งร้อยสามสิบโอ้โหดูสิหนึ่งร้อยสี่สิบมีใครสู้ไหมหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วข้างหลังว่ายังไงนับหนึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบนับสองขายตรงนี้หนึ่งร้อยห้าสิบ
เย้ สุดขีด extreme ดีมากเลย extreme เป็นไงโอ้ห้องนี้สุดขีดไหมเนี่ย
ไม่เออทั้งนั้น แจ็คเก็ตคุณโสไร้ค่า
เก้าอี้เก้าอี้ผู้กำกับ
ห้าเหรียญ
โอ้โบกี้ดูนี่สิ
เอาไว้ทำไรอ่ะ
<laughs> เครื่องเปลี่ยนกระแสไฟของมอเตอร์คือจะใช้มันได้มากกว่าใด
เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ได้อะไรเลย
นี่ได้สักห้าสิบดอลลาร์
คิดว่าตดของพ่อถูกกำจัดแล้ว อะไร อะไร
อะไร
หน้ากากกันพิษ เข้าใจละพ่อห้ามสูดหายใจพ่อเมาแน่แล้วก็จะไปนอนที่พื้น
ถ้านายถ่ายรูปฉัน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 จะถ่ายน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 ายแล้วใครถ่ายเราเราเรา
มาเร็วพ่อเราต้องการบางอย่าง
อะไร
อะไร เดี๋ยวก่อนนะ พ่อ ผมรู้ว่านี่อะไร
นายไม่ค่อยเป็นแบบนี้นี่ งั้น
เครื่องบินควบคุมระยะไกลนั่นคือกล้องใช้ใบพัดใบนี้ได้เลยตอนนี้
อะไร อืม
ใช่แล้ว
ใช่ งั้นก็ถ่ายภาพจากมุมสูงได้อย่างนั้นสิใช่ไหม
ใช่ ถั่วต้มเราต้องเอาเจ้านี่ไปตรวจดูแน่นอนนี่อาจจะทำเงินได้มากมากเลยนะพ่อ จริงๆ
โอเคเอาแล้วนะอือหือ
โอ
เอาละมีกล่องของดีๆสุดขีดจริงๆ
้
เราจะโยกห้องนี้แหละ
คุณอยากได้ห้องนี้เหรองั้นมาเขย่ามันกัน
นี่หมวกขี่ม้าอาจจะมีคนที่ขี่ม้าแล้วก็มีเงินด้วยในบางครั้งอะนะ
แบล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 
ทุกอย่างถูกใส่กล่องเอาไว้ถ้าได้ราคาเหมาะแล้วก็มันก็คุ้มค่าที่เราจะเสี่ยงดู
มีที่นอนเนี่ยสกปรกเป็นบ้าเลยอาจจะมีหนูอยู่ด้วยไม่เอาละ สกปรกเกินไปนะเนี่ย ไม่เอา
ว้าวมีของเยอะเลยในนี้ดูที่หมวกจ็อกกี้สิหมวกนิรภัยสำคัญ สำหรับความปลอดภัยจะทำให้ดู ตัวอย่างไม่ดี
เอาละห้องหมายเลข เอ สี่สิบสองอ่ะ
เฮ้ดอนผมอยากเริ่มที่ร้อยหนึ่งได้มา
อ่ะ อ่ะหนึ่งร้อยมาเลยหนึ่งร้อยห้าสิบไปต่อสู้ไหมเอาสองร้อยสู้เปล่าสองร้อยห้าสิบสู้ไหม
เอา
ทำไมจะไม่เอาแล้ว
เอาสามร้อยสามร้อยห้าสิบสี่ร้อยไปเลยสี่ร้อยห้าสิบแล้วเอาห้าร้อยโอ้ห้าร้อยห้าสิบว่าไงสู้ไหมสู้หรือเปล่าว่ายังไงเอาหกร้อยไปเลยหกร้อยห้าสิบสู้ไหมว่ายังไงสู้หรือเปล่าหกร้อยแล้ว
เอา เอาใช่เลย เอา สู้
เอาเจ็ดร้อยข้างหลังโน่นมาเลยดังๆเจ็ดร้อยห้าสิบใกล้ๆนี่นับหนึ่งเจ็ดร้อยห้าสิบนับสองขายตรงนี้เจ็ดร้อย
โอ้โห
ว้าว
ห้าสิบ
ย่อย
นี่เลย
โอ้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 เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยโอ้เดี๋ยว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 โอ้โอ้ขอถามหน่อยเราเราทำแบบนี้ทำไมเนี่ยฮะ
อ๋อ
เป็นฉากไล่ล่าที่แจ๋ว
อ๋อเหรอ
วิดีโอแอคชั่นที่ดีต้องมีฉากไล่ล่าไง
โอ้ย ฉันว่ากลับไปประมูลดีกว่า
เอาละห้องต่อไปดูกันให้ดีๆ เฮ้
โอ้นี่ถูกจับใส่กล่องแล้วก็โยนเข้าไปแต่ว่ามีเฟอร์นิเจอร์คุณภาพอยู่บ้างถ้าได้ราคาดีเป็นการซื้อที่ฉลาด
อันนี้ก็คือของใช้ในครัวเรือนอุปกรณ์ทำครัวยี่ห้อดังด้วย ฉันไม่อยากจะลอกคำพูดรอยแต่ถ้าได้ราคาดีนี่เป็นการซื้อที่ฉลาด
เฮ้เฮ้
กระจกเสื้อผ้าไม่รู้สึกใช่กับห้องนี้แย่สุดๆ
ว้าว
ขึ้นอยู่กับเราถ้าห้องนี้เล่าเรื่องได้เรื่องแบบไหนที่จะบอกเรา
หนูคือขยะค่ะจบ
อยากไปด้านหลังสุดแล้วก็ถ่ายรูปมันจังเลยทางเดียวที่จะทำได้คือซื้อมันไง
อืม
เฮ้ยเฮ้ยคือผมว่าเราไม่ซื้อมันแล้ว
นั่นถูกต้องสุดขีดเลย
เอาเราเริ่มกันแล้วนะห้องหมายเลขสองศูนย์แปดศูนย์ดูในนั้นเนี่ยของเต็มตึงข้างบนเลย
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยยังไงนะตรงไหนเนี่ยเอาสองร้อย
สองร้อย สองร้อย
สาม
เอาสามร้อยไปเลยยังไงนะสี่ร้อย
สี่ร้อย
ห้า
เอาห้าร้อยหกร้อยไปเลยว่ายังไงสู้ไหม
หกร้อย
เอา
เอาหกร้อยห้าสิบว่ายังไงหกร้อยเจ็ดสิบห้าขยับอีกหน่อยนับหนึ่งหกร้อยเจ็ดสิบห้านับสองให้ไหมไม่ให้ขายเลยหกร้อยเจ็ดสิบห้า
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าวันนี้ไม่ได้ห้องแต่ที่จริงฉันมาเพื่อโชว์เสื้อผ้าหรอกเรียบร้อย
โอ้ใช่ ทุกท่าเหมือนม้านั่งออกกำลังคงได้สักยี่สิบห้า
ดีมากโอ้กล่อง
นั่นอะไร
ฮะ
เฮ้ยโอ้นั่นดีนี่
โอ้ โอ้ฉันคิดว่านี่คงมีค่าอย่างน้อยที่สุดคุณ
อับราฮัมลินคอล์นโอ้ใช่เจออะไรนี่โอ้กล้องส่องทางไกล
โอ้ อันนี้เอาไว้ดูม้าที่ไปรอบๆเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วใช่ มันมีไว้ทำแบบนั้นแหละ
ผมว่าคงได้สักหกสิบเหรียญ
ดีมาก โอ้มันเป็นอะไรสักอย่างของม้า
สำหรับเสริมสวยมา
ต้องเอาไปตรวจซะแล้ว
เอาล่ะเราได้เก้าอี้กี่ตัว
หก
เรามีตู้เสื้อผ้าหิ้งหนังสือ
โต๊ะหัวเตียง
โต๊ะข้างหลังนั่น
เก้าอี้หกตัวเข้าชุดกับมันแล้วก็เตียง
สำหรับทั้งชุดผมว่าเราคงได้ราวเจ็ดร้อยเหรียญ
ใช่แล้วแล้วเรายังต้องเอาของเสริมสวยม้าไปตรวจสอบอีก นี่กลับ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 ควบไปจากนี่กันเถอะ
ดูซิว่าได้อะไรบ้าง เอาละลงมือกันเลย เครื่องทำความร้อนพกพายี่สิบเหรียญ โอ้ย ตัวเล็กนี่อาจจะสักห้าเหรียญละมั้ง ผมเริ่มเห็นแสงสว่างแล้ว เห็นไหมว่าผมทำอะไรอยู่ โคมไฟรู้สึกเหมือนเข้ามายุ่งกับสงครามประมูลงี่เง่า อย่างที่นักล่าห้องเก็บของทุกคนต้องการ ถุงหนึ่งเต็มไปด้วยไม้แขวนเสื้อถูกๆไม้ถูส้วมเงินบริสุทธิ์ นอกนั้น ไม่เห็นจะมีอะไรดีเลย จำไว้เลยเออร์ซูล่าประมูลเมื่อไหร่ก็ตามให้เดินหนีซะ โอ้พระเจ้า ไม่มีอะไรดีเลยในนี้ นี่อะไรอีกอะ โอ้ ผลิตภัณฑ์สเก็ต อันนี้เอาไว้ฝึกเล่นสเก็ตเองหรือยังไง นี่เป็นแต้มเล็กๆถ้ามีของในนั้น ใช่แล้วดูสภาพสิ พวกนี้ใหม่เอี่ยมเลยใช่ เป็นงานไม้ที่ไม่ธรรมดาเอาไปตรวจสอบดีกว่านะ ผมสูญเงินทั้งหมด แต่ผมยังกินได้คืนนี้ มีพาสต้าหวังว่าจะมีซอสมะเขือเทศด้วยนะ ใช่เลย
เย้
โอกาสเดียวในตอนนี้เพื่อเสมอตัวผมว่ารองเท้าสเก็ตนี่ละเอาไปตรวจสอบดีกว่าและภาวนาให้มีค่ามากกว่าหกร้อยเจ็ดสิบห้าดอลลาร์ ย่อ หมา
เรื่องชุดเสริมสวยม้าได้แล้วก็ต้องเขาคนนี้แหละ เขาบอกได้
เฮ้ยโอ้ย กลิ่นในนี้อืม
มันดีจริงๆกลิ่นของชนบทนะครับ
กลิ่นเหมือนขี้ม้าสำหรับผม
ขอต้อนรับสู่การจัดการโปโลนี่คือเวทลาลูกผสมผสมมาเพื่อแข่งพอหมดอาชีพการแข่งจะฝึกให้มันเป็นม้าโปโลอีกครั้ง
ขอบคุณครับ
มันสวยจังเลย
ผมช่วยอะไรได้บ้างในวันนี้เหรอ
ผมได้ข่าวจากแหล่งที่ดีว่าคุณบอกเราได้ว่านี่คืออะไร
โอ้วิเศษเป็นชุดเสริมสวยม้ายี่ห้อดีมากนะออสเตอร์ดูหน่อยว่ามีอะไรบ้าง เรามีเชือกเกลียวนี่สำหรับคลุมม้าตอนนี้เขาใส่เชือกเกลียวแถวคอของม้าทำให้ดูดีและก็มีแปรงแปรงขนลองดูมาให้ซินดี้
โอ้แน่นอนเลย
นั่นเป็นแปรงที่หยาบสักหน่อยนะเป็นแปรงสำหรับงานหนักเลย
ชอบที่ทูให้ไหมจ๊ะ โอ้ใช่
ผมว่าเธอชอบมันมากนะโอ้ดูนี่ดูนี่ดูนี่ดี
โอ้
ดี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 
อืม เหมือนตอนฉันแปลงให้ริกเลย
โอเคนี่ใหม่มากเลย เห็นไหม คลิปมาสเตอร์ของออสเตอร์สมัยเสพพวกนี้เราจะมีพวกที่อายุสามสิบ ยี่สิบปีหรือว่าห้าปีมันอยู่ยาวชั่วชีวิตและใช้ในสำหรับเล็มขนม้าครับตอนที่ม้าใส่เครื่องกันหนาวของมันก็ยาวสักสามนิ้วหรือว่าสี่นิ้วก็จะเตรียมเครื่องตัดเราจะโกนและคลิปขนม้าเอ่ออย่างแผงคอของมันตอนนี้ก็ถูกคลิปไปแล้วจึงไม่มีขนตรงคอมากนัก เหตุผลก็คือเราคลิปออกเพราะตอนเราเล่นโปโลเราคุมคอของมันเพื่อให้มันรู้สึกได้ตอนเราควบคุมคอของมันนั่นเองนะครับ
ผมอยากรู้ว่าของชิ้นนี้ได้สักเท่าไหร่ครับ
อืมคิดว่าทั้งหมด ก็ห้าร้อยดอลลาร์นะครับ
ห้าร้อยดอลลาร์
อืม
Yes
ดีมาก
เราควรทำให้แน่ใจว่านี่ใช้งานได้ก่อน ใช่
ว้าว ดีมากผมคิดว่ามันพร้อมสำหรับม้าจริงแล้ว โอเคน่าทึ่งมากริกเยี่ยมจริงๆทำได้ดีมากเลย
ฉันชอบตอนริกเล่นกับไม้และลูกบอลของเขา
ไม่ต้องเอากล้องบนหมวกไปเหรอ
ไม่ต้องเพราะยูริผู้เชี่ยวชาญที่ทำเรื่องกล้องบินได้จะถ่ายเราที่อาคารห้องเก็บมันจะต้องเป็นเรื่องของความกล้าเข้าใจไหมพ่อ พ่อจะต้องสนุก
ยูริ
โอ้สบายดีไหมครับ
คุณมีงานสองอย่างวันนี้บอกเราว่านี่ราคาเท่าไหร่แล้วบอกวิธีใช้ให้เราด้วย
ตกลงโอ้ มีอะไรเนี่ย ดี จี ไอ Phantom Vision ทู Plus คุ้มเงินที่จ่ายเอาออกจากกล่องก็ได้โดรนถ่ายวิดีโอที่เราเราจะมีได้
ในมือคนดีก็วิเศษดิ
แม้จะอยู่ในมือคนชั่วมันก็ร่ายมนต์ได้ครับ
มันอยู่ในมือคนดี
อย่างตอนบินเนี่ยมันใช้กล้องปรับมันได้หรือเปล่า
คุณปรับมาได้จากสมาร์ทโฟนเลย
โอ้
คุณจะเห็นมันมีวิทยุของคุณอยู่ตรงนี้
ครับ
และที่คุณทำก็คือหนีบโทรศัพท์เอาไว้แล้วพอเจ้านี่บินคุณก็จะเห็นทุกอย่างได้จากตรงนี้
นึกภาพกำลังถ่ายการประมูลด้วยเจ้านี่ดิ
ใช่
คุณเบนความสนใจของพวกเขาได้และประมูลได้ทั้งหมดเลย
ไม่ผมจะฟาดพวกเขาด้วยกล้อง
ใช่แบบไปได้เร็วแค่ไหนเหรอ
เจ้านี่ไปได้เร็วมากครับอาจจะไล่รถได้สบายๆเลย
นั่นเจ๋งมาก
เปิดวิทยุเลยแล้วเราจะเริ่มเจ้านี่กันแล้ว
โอ้โหแจ่ม
และกล้องนี่มี stabilizer อยู่ด้วยนะครับถ้าคุณมองมันเมื่อไหร่ก็ตามที่เราขยับเฮลิคอปเตอร์กล้องจะรักษาระดับอยู่ได้ดังนั้นไม่ว่าคุณจะทำอะไรมันก็จะน่าทึ่งมากเลยเราเชื่อมต่อกับ Wi-Fi บนเฮลิคอปเตอร์ได้ เรากดตรงปุ่มอัดแล้วก็ดูว่ามันเริ่มถ่ายหรือเปล่าแบบนี้เห็นไหมครับ
เราจะตามกล้องไป
นั่นไงมันบันทึกภาพอยู่
โอ้ใช่โอ้ใช่นั่นออกไปจากภาพหน่อย
ดูเหมือนไม่ทำงานนะครับที่เราต้องทำก็คือติดตั้งอุปกรณ์ประกอบแล้วเราก็พร้อมบิน
ตอนนี้รู้แล้วว่าทำงานยังไง
ไม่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 
นี่จะได้สักเท่าไหร่
ไม่ เงียบนะผมกำกับอยู่
ทำลายบรรยากาศหมดเลย
ขอโทษนะ
เอาละโดรนเครื่องนี้มีค่า เท่ากับ หนึ่งพันสามร้อย ดอลลาร์
เย้นั่นเลยผู้กำกับประกาศชนะ โอ้ไม่พ่อพ่อพ่อฆ่าผมไม่ได้ผมเป็นผู้กำกับนะพ่อ
เย้ ก็กำกับให้มันทำอย่างอื่นสิ
อ๋อ ขณะที่กล้องขึ้นสูงฮีโร่ของเราก็เข้าหาชะตาที่ลิขิตแต่ผู้เดียว ถอยไป
ทำไมเล่า
ถอย
เฮ้ยก็อยากอยู่ในฉากด้วยอ่ะ
ถอยไปตรงนั้นเลย คัดคัด
หลายคนรู้จักนี่ด้วยซ้ำไป แต่ว่าผมเป็นแฟนพันธุ์แท้ของสเก็ตลีลาที่จะบอกให้ เพราะมีหวานใจสเก็ตลีลาของแคนาดา เธอจะมาช่วยตีราคาให้ และผมจะไปพบกับอลิซาเบธแมรี่ ไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆนั่นเนี่ย
เฮ้ยรอยใช่ไหมคะ
ว้าวน่าสุดยอดเลย
เอามาตรงนี้เลยค่ะ
ไม่อยากเชื่อว่าผมจะมาพบกับอลิซาเบธแมนลี่ตัวจริงเสียงจริง
ยินดีที่พบค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากครับ
พระเจ้าด้วยความยินดี
ไม่อยากเชื่อว่ากำลังทำแบบนี้
เอาอะไรมาคะ
นี่เป็นสเก็ต แล้วก็รู้ว่าบางครั้งสเก็ตก็แพงได้ แต่ว่ามีพวกนี้มากับมันด้วยนะ แล้วผมไม่รู้เป็นอะไร คุณเคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนหรือเปล่าเนี่ยฮะ
อ๋อโอเคอันนี้ขอฉันอธิบายให้ฟังนะคะ
นี่สำหรับเล่นสเก็ตอะนะ
ใช่ค่ะสำหรับสเก็ตนักสเก็ตตอนจะฝึกหัดเนี่ยก็เขาก็จะดึงนี่ออกนะคะ
อ่าฮะ
แล้วก็ออกไปที่น้ำแข็ง และที่เราเคยทำเราเคยเรียกมันว่าหย่อมโอเคนะคะ
อ๋อเข้าใจแล้ว
นี่จะลากเส้นไป ลากจนเป็นวงกลมให้พวกเขา และนักสเก็ตก็จะฝึกการสเก็ตรูปเลขแปดได้บนเส้น
อ๋อ
ซึ่งข่าวร้ายก็คือพวกเขาเอาท่าเลขแปดออกจากสเก็ตลีลาหลังจากโอลิมปิกที่คาลการีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด
ว้าว
ก็เลยไม่ใช้พวกนี้อีกแล้ว
โอ้
แต่ฉันรู้ว่ากีฬาของเรามีประวัติเยอะแล้วก็มีคนที่เป็นนักสะสมซึ่งฉันรู้สึกว่าถ้าคุณเจอนักสะสมคุณอาจจะดูที่ หกสิบเหรียญ
หกสิบเหรียญ
ใช่เลย
ผมถึงมายังไงแล้ว คือผมไม่แน่ใจเลยนะกับเรื่องนี้
โอ้ นี่เป็นรองเท้าสเก็ตลีลาที่ดีนั่งกันเถอะค่ะโอเคนั่งกัน
<laughs> ครับ
ฉันรู้ว่าจะเย็นน่ะเย็นก้นของคุณด้วย <laughs> แต่อยากให้คุณดูนี่นะสเก็ตลีลามาพร้อมที่จิกคนเล่นฮอกกี้ก็เลยไม่ชอบใส่รองเท้าสเก็ตลีลาเพราะพวกเขารู้สึกถึงรอยจิกพวกเขาจะสะดุดล้มแต่การจิกในการสเก็ตเราใช้สำหรับกระโดด
สำหรับกระโดด
สำหรับหมุน
อ๋อเหรอครับ
ใช่ค่ะถ้าคุณดูฉันหมุนคุณก็จะได้ยินเสียงครูดและที่จริงนั่นก็คือการจิกข้างล่างของฉันมันควบคุมการเคลื่อนที่ของฉันซึ่งข้อแตกต่างหลักระหว่างใบมีดของฮอกกี้แล้วก็ตัวของสเก็ตก็คือถ้าคุณลูบไปตามขอบนี้เรามีที่เรียกว่าร่องมันจะเป็นรูปตัวยูอยู่ในตัวสเก็ตและนั่นเพราะสเก็ตลีลาจะเล่นอยู่บนที่ที่เราเรียกว่าขอบในหรือว่าขอบนอกเสมอคนเล่นฮอกกี้เป็นเรื่องของความเร็วแล้วก็ขึ้นลงตรงๆทีนี้มาคุยเรื่องสเก็ตคู่นี้กันดีกว่านี่เป็นสเก็ตของไรเดลมีโลโก้ที่ตราประทับสีทองใบมีดจอห์นวิลสันจากอังกฤษนี่เป็นสเก็ตที่คุณภาพดีที่สุดในโลก
โอ้จริงเหรอ
ใช่ค่ะสำหรับนักสเก็ตเก่งที่สุดนี่จะขายได้คุณกำลังดูที่ พันสามร้อยเหรียญสบายๆเลยอ่ะ
คุณทำให้ผมดีใจจังเลยผมมีความสุขตอนได้เห็นคุณครั้งแรก
ค่ะ
มากขนาดนั้นจริงเหรอเนี่ย
<laughs> นี่แหละแจ็คพอตเลย
ขอน้ำตาลผมหน่อยหวานใจของแคนาดารู้สึกว่าเราน่าจะมีแชมเปญและสตรอเบอรี่ด้วยนะ
ฉันรู้ว่าเราควรไปดินเนอร์โรแมนติกด้วยกันน่ะ แล้วหลังจากนี้คุณจะทำอะไรคะ
ไม่เอาน่าคุณหักอกผมอะ สิ่งเดียวที่ทำให้ดีขึ้นนิดนึงก็คือผมฝันจะได้เล่นสเก็ตลีลาบนน้ำแข็งกับคุณมาโดยตลอดเลยจริงๆนะ
คุณคิดอะไรอยู่เนี่ย
ขอให้ผมหมุนไปรอบๆน้ำแข็งหน่อยได้มั้ย
โอ้แน่นอน
โอ้โห ล้มล้ม
พอลกับโบกาดใช้การผสมผสานของความไร้สาระสนุกสนานและติดตลกไปทั่วไปสู่ extreme ได้
Extreme
ซินดี้กับริกได้กำไรโดยการไปรวมกลุ่มกับพวกชอบปฏิเสธ รอยได้เผชิญหน้าอย่างจริงจังกับหวานใจของแคนาดา สาบานเลยรอยถ้าคุณทำเธอเจ็บแล้วก็คุณต้องเสียใจและเออร์ซูล่าไม่ได้สักห้อง
เออดี
รัดเข็มขัดพรรคพวกถึงเวลาไปสุดขีดกันแล้ว เห็นห้องนี้ไหมโอ้ให้ตายสิ เห็นประตูนี้ไหมเกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย วู้ เห็นไหมมาทางนี้เลยพ่อ มาทางนี้
ทำอีกไล่ล่าหน่อยเร็ว
สุดขีดบนเก้าอี้
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
นายสุดขีดพอหรือยัง วิดีโอนี้จะต้องดังกระจายทั่วเน็ตแน่ๆ
นี่แน่ตื่นสักที
อุ้ย กล้องหล่นเลย
<laughs> รู้สึกถึงความดังหรือยังอะ